มดดำเอ่ยชื่อเต็มๆ นางเอกสุดฮอตกิ๊กพระเอกสายวาย ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้มีข่าวเมาส์ออกมาให้ขาเผือก ได้ติดตามกันแบบรัวๆเลยทีเดียว ช่วงนี้ข่าวดารากุ๊กกิ๊กกันกำลังมาแรงมาก แห่เดากันสนั่น โดยเพจดังเจ๊มอย108 ได้ออกมาเมาว่า มึง ถ้าพระเอกขาวๆยิ้มละลายจากสายวายเขากิ๊กกับอีนางเอกที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ พวกเราควรดีใจกันปะวะ เรากำลังจะเสียผัวแห่งชาติไปให้ตัวแม่อีกคนละนะไหนอีนางเอกบอกโสดมา3ซีซั่นไง แต่ไปทำอีท่าไหน อยู่ๆพระเอกกูกลับไปคบด้วยเฉย ถ้าใช่นี่ ถือว่าอีนางเอกสับขาหลอกเก่งนะ เอาไม้เรียวมาสิ ใจนึงก็ยินดีเพราะเหมาะสม แต่อีกใจกูจะผูกคอใต้ต้นมะเขือร้องไห้แล้วนะ เกียมไม่ซ้ำไห้ไม่จริงชะท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์เดากันสนั่นเลยทีเดียว ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่ มดดำคชาภาพิธีกรฝีปากกล้าได้วิเคราะห์ข่าวนี้ พร้อมเอ่ยเดาชื่อนางเอกสาวในข่าวออกมาตรงๆว่า ใช่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือเปล่า และผู้ชายคือใคร เพราะพระเอกสายวายคนไหนก็ขาวๆและยิ้มหวานกันทั้งนั้น เดาไม่ถูก แต่ผู้หญิงคนเดา เขาก็บอกว่าเป็นใบเฟิร์นหมด ในขณะที่แองจี้โปรดิวเซอร์รายการก็ได้เผยข้อมูลเด็ดว่าแอบส่อง IG story นางเอก เคยเห็นเขาไปตีแบดด้วยกันอยู่ ทั้งๆที่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน จะเป็นพระเอกวายคนไหนนะ ที่มีข่าวกุ๊กกิ๊กกัน งานนี้ต้องทำเอาสาวๆเกือบทั่วทั้งประเทศอกหักเพียบ แต่จะเป็นใครก็ต้องรอติดตามค่ะ